โอเคครับมาถึงตอนนี้คือเราจะเรียนเรื่องของ แบบจำลองอะตอมของโบนะ แล้วก็จะมีการเรียนเรื่องของสเปกตรัมด้วยนะครับซึ่งก่อนที่จะเรียนลูกเด็กๆเปิดไปที่หน้าที่ 3หน้าที่3นะครับ กับหน้าที่2อ่ะเปิดไปหน้าที่2ก่อนมันจะมีรูปภาพด้านล่างตรงนี้ครับหัวข้อนี้คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในธรรมชาติ ตรงนี้เน้นย้ำนะ โดยเด็กๆจะต้องรู้ในหัวทันทีว่า คลื่นแม่เหล็กที่มีความถี่สูง ความถี่สูงสังเกตตัวนี้ พลังงานจะสูง พลังงานสูง ส่วนฝั่งด้านนี้ความถี่ต่ำ พลังงานต่ำ หนูต้องจำนะใครสูงสุดเอ็กซเรย์สูงสุดต่อมา แกมมารังสีแกมมาสูงสุดรังสี X รองลงมาอันนี้เขาว่าเรียกว่ารังสีแกมมานะ ต่ำลงมาคืออัลตราไวโอเลตต่ำลงมาคืออินฟราเรด แสงขาวอยู่ไหนครับครูนี่ครับตรงนี้เขาเรียกว่าแสงขาว ตรงนี้คือแสงขาว นี่ตรงนี้แสงขาวแสงขาวคือสิ่งที่มองเห็นได้ โดยมีความยาวคลื่นระหว่าง 400 นาโนเมตรจนถึง 700 นาโนเมตร อันนี้ต้องทำความเข้าใจนะครับแล้วก็ต่ำกว่าอินฟราเรดคือไมโครเวฟนะหนูจะได้เจอในข้อสอบนะ จำไว้แกมมาสูงสุดแกมมา X อัลตราไวโอเลตแสงขาวอินฟราเรดไมโครเวฟนะครับนี่คือจากหนังสือ ต่อไปไปดูหน้าที่3ครับหน้าที่3เขาจะบอกไว้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานความถี่แล้วก็ความยาวคลื่นเด็กๆท่องจำอย่างนี้เลยนะครับท่องจำตัวนี้นะครับว่า อะไรเอ่ยที่มีความถี่ ได้ทั้งฟิสิกส์เลยนะถี่สูง พลังงานสูง แลมดาสั้น แลมดาคือความยาวคลื่น แลมดาคือความยาวคลื่น ตรงนี้คือถ้าเป็นถี่ต่ำ พลังงานต่ำ แลมดายาวนะครับมีสั้นยาว นะครับนี่คือนิยามที่หนูจะต้องจำให้ได้เดี๋ยวจะอธิบายอยู่ในสูตรให้ดู นะครับอันนี้คือต้องจำให้ได้นะ ต้องจำให้ได้นะครับ โอเคแล้วมาดูในสูตรครับสูตรเขาจะบอกว่าพลังงานครับแปรผันตรงกับตัว v ตัว v นี้มันอ่านว่านิว นิวที่แปลว่าความถี่ นะครับ ดังนั้นเราก็จะบอกว่าพลังงานแปรผันตรงกับความถี่ ถ้าความถี่สูงพลังงานต้องสูง ถ้าความถี่ต่ำพลังงานต้องต่ำ เวลามาเขียนจากเครื่องหมายแปรผันตรงให้เป็นเท่ากับ มันจะมีตัวตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาคือตัว h ซึ่งตัว h เขาจะเรียกว่าค่าคงตัว หรือค่าคงที่นั่นเอง ค่าคงนะครับ มันจะเป็นค่านี้ตลอด มันจะอยู่หน้าตัว นิวเสมอ ซึ่งในเรื่องนี้นะครับ ค่า h จะมีค่าเท่ากับ 6.625 คูณ 10 ยกกำลังลบ 34 ตัวนี้หนูจะต้องจำเองนะครับ จำเองและจำให้ได้ด้วยนะครับลูก ส่วนใหญ่จะออกมาเป็นในลักษณะแทนค่าตรงๆเลย ถ้าจำเลขไม่ได้ก็ตอบไม่ได้นะครับ ต่อมามาดูเรื่องความถี่กับความยาวคลื่นครับ สังเกตว่าตัวนี้จะเป็นเศษส่วนใช่ไหมครับ ลูกมันจะอ่านตัวนี้ว่า ความยาวคลื่นหรือแลมด้าแปรผกผันกับความถี่ ความยาวคลื่นของแลมด้าแปรผกผันกับความถี่ แปรผกผันจะอยู่ในรูปของเศษส่วน แปรผันตรงจะอยู่ในบรรทัดเดียวกันแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีการกลับไปไหนนะลูก และสังเกตว่าตัวนี้ครับ เครื่องหมายแปรผันจะเป็นเครื่องหมายเท่ากับ เราจะต้องเอาค่าคงที่มาไว้ด้านหน้าถูกไหมครับ เหมือนตัวนี้ ตัวนี้คือค่าคงที่คือ h อันนี้ค่าคงที่คือ c ครับ เขียนใหม่ ปกติเราบอกว่าแลมด้าแปรผันตรงกับนิว กับแปรผกผันกับนิว ดังนั้นแลมด้าเท่ากับ c คูณกับ 1 ส่วนนิว อันนี้อ่านว่านิวนะครับ นิวตัวนี้ย้ายขึ้นแลมด้าย้ายลงมาครับ สลับที่กัน ดังนั้น c คูณ 1 เป็น c ก็เป็น c ส่วนแลมด้าเท่ากับนิวนั่นเองนะครับ นี่คือที่มาของสูตรในการแปลง c คืออะไรครับครู c คือค่าคงตัวค่าคงที่ของความเร็วแสงในอากาศนะครับ ความเร็วของคลื่นแม่เหล็ก หรือความเร็วแสงในสุญญากาศนั่นเองนะครับ หรือความเร็วแสงในสุญญากาศ สุญญากาศหมายความว่าไม่มีอากาศอยู่เลย สุญญากาศตัวนี้จะมีค่าคงตัวคือ3คูณ10กำลัง8เสมอ และสังเกตว่าสูตรนี้มีนิวครับ สูตรนี้ก็มีนิวครับ สามารถแปลงสูตรได้ก็คือ e จะเท่ากับ hc ส่วนแลมด้า ซึ่งตัว c ส่วนแลมด้านี้มีค่าเท่ากับตัวนิวตัวนี้ครับ มีกับตัวนิวตัวนี้นะ เพราะนิวเท่ากับ c ส่วนแลมด้าหนูก็เอาตัวนิวตัวนี้ยกออก แล้วก็เขียน c ส่วนแลมด้าไปใส่แทนนะครับ เอาไปสุบใส่เลยครับ เอาตัวนี้ไปสุบใส่ ก็จะกลายเป็น e เท่ากับ h คูณ c ส่วนแลมด้าแบบนี้ e เท่ากับ h c h nu ใช่ไหมครับ เอานิวออก เอานิวออก เมื่อเอานิวออกเสร็จปุ๊บ ก็เขียน c ส่วนแลมด้าเข้าไปใส่ ดังนั้น h คูณ c ก็คูณเข้าไปก็จะกลายเป็น e เท่ากับ hc ส่วนแลมด้าในลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่คือที่มาของสูตร แล้วก็จะมีที่ให้ท่องที่ครูพาท่องแต่แรกก็คือคลื่นที่มีพลังงานมากหรือพลังงานสูง ความยาวคลื่นจะสั้นตรงข้าม ถ้าพลังงานต่ำความยาวคลื่นจะมากนะครับ โอเคไหมในลักษณะประมาณนี้นะครับดังนั้นนิยามตรงนี้ที่คุณเน้นย้ำให้หนูต้องจำให้ได้นะตรงนี้นะครับ จำให้ได้นะครับจดสรุปไปเลย short note ไว้ นะครับทีนี้มาดูที่เรื่องของเส้นสเปกตรัม เส้นสเปกตรัมตัวนี้ครับจะมีช่วงที่มองเห็นแล้วก็มองไม่เห็นด้วยนะครับถ้าช่วงที่มองเห็นเขาจะอ่านว่า visible light คือแสงช่วงที่มองเห็น นะครับแสงช่วงที่มองเห็นทีนี้ ปกติถ้าเรามองเห็นแสงอาทิตย์จะเป็นแสงสีขาวเพียงสีเดียวแต่ถ้าเราเอาไปในปริซึมและเกิดการหักเหมันจะออกมาเป็น7สีต่อเนื่องกันเป็นแถบนะครับเราจะเรียกว่าเส้นตัวนั้นที่ออกมาเป็น7สีว่าสเปกตรัมของแสงขาวดังนั้นนิมิตในหัวหรือจำไว้ในหัวเลยว่าสเปกตรัมของแสงขาวมีทั้งหมด7สี7สีมีอะไรบ้างสีรุ้งนั่นเองครับม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงตัวนี้หนูต้องจำให้ได้นะครับ ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง และเด็กๆก็ต้องจำต่ออีกว่าสีม่วงจะมีการหักเหมากที่สุดนะครับสีแดงจะมีการหักเหน้อยที่สุดมันออกข้อสอบนะม่วงหักเหสุด แดงหักเหน้อยสุดนะครับโอเคเวลาไล่ๆอย่างนี้ฮะ ม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แล้วก็แดงนะครับม่วงตัวนี้ครับจะ หักเห มาก แดงจะหักเหน้อย นะครับมากไปน้อย ส่วนพลังงานนะดูพลังงานนะพลังงานม่วงจะมาก พลังงานม่วงจะมากฝั่งนี้จะน้อย ความถี่ ม่วงจะมาก ฝั่งนี้จะน้อย ส่วนสิ่งที่ตรงข้ามกับเพื่อนมากที่สุดคือแลมด้า ตัวนี้จะสั้น ตัวนี้จะสั้นส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะยาวนะครับมีสิ่งเดียวที่ตรงข้ามเพื่อนนะก็คือแลมด้านะครับส่วนที่เหลือไปทางเดียวกันหมดเลย จำนิยามให้ดีนะลูก ครับนั่นคือเรื่องของสเปกตรัมของแสงขาวต่อมาคือการเกิดสีของเปลวไฟนะครับเปลวไฟเวลาที่เราเผาโลหะก็จะมีเปลวไฟสีต่างๆซึ่งโลหะแต่ละชนิดสีจะไม่เหมือนกันนะครับนี่จะอธิบายให้ฟังการเกิดสีของ เปลวไฟและเส้นสเปกตรัมนะครับเดี๋ยวมาดูครับถ้าเราเอาเขาบอกว่าถ้าเราเอาโลหะเนี่ยมาทำให้มีพลังงานสูงขึ้นหรือสุมไฟใส่มันนะ สุมไฟใส่มันอิเล็กตรอนที่อยู่ในภายในจะมีพลังงานเพิ่มขึ้นด้วย เมื่อธรรมชาติรับพลังงานแล้วเขาต้องการอยู่ในพื้นที่ต่ำ เมื่ออยู่พื้นที่ต่ำก็จะคายพลังงานออกมาก็จะทำให้เป็นแสงสีนั้นอันนี้มันไม่เข้าใจหรอกลูกถ้าจะเข้าใจเดี๋ยวอธิบายโดยหน้าต่อไป โดยการวาดรูปให้เห็นภาพแบบนี้ครับ อันนี้คือสำคัญมากเลยนะหนูจะต้องจำให้แม่นนะครับขอเปลี่ยนรูปร่างโครงหน้ากระดาษใหม่นะครับ เป็นแบบเส้นแคบเอาให้ดูนะในลักษณะประมาณนี้ครับสมมติว่านี่คือนิวเคลียสของอะตอมนะครับ นิวเคลียสของอะตอมนะลูกแบบนี้ นี่คือเรายังเรียนของรัตเทอร์ฟอร์ดอยู่นะ เราเรียนอยู่ในของรัตเทอร์ฟอร์ดนะครับ รัตเทอร์ฟอร์ดที่กำลังจะไปของโบ ช่วงนี้โบเกิดการทดลองการสงสัยนะครับ ซึ่งการทดลองของโบจะทำแบบนี้ การทดลองของโบนะเขาจะทำอย่างนี้ลูก เขาบอกว่าในตรงกลางใช่ไหมครับ ก็จะมีนิวตรอนแล้วก็มีโปรตอนถูกไหมของรัตเทอร์ฟอร์ดนะครับ แล้วก็จะมีอิเล็กตรอนอยู่1ชั้นถูกไหมลูก อิเล็กตรอนอยู่1ชั้น อยู่ชั้นเดียวในลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็ชั้นเดียวก็มีได้หลายตัวเลย ทีนี้ครับ โบก็ได้ทำการทดลองเกี่ยวข้องกับการสุมไฟ สุมไฟตัวนี้ครับ เปรียบเสมือนมันร้อนถูกไหมลูก ถ้ามันร้อนเปรียบเสมือนการมีพลังงานนะครับ มีพลังงาน เหมือนให้พลังงานเข้าไปในอะตอมนะครับ เมื่อให้พลังงานเข้าไปใครมีพลังงานสูงขึ้นบ้าง อิเล็กตรอนก็จะมีพลังงานสูงขึ้น พลังงานสูงขึ้น พลังงานสูงขึ้น ปกติโปรตอนกับอิเล็กตรอนทำอะไรกันอยู่ครับ ปกติโปรตอนกับอิเล็กตรอนคือดูดกันใช่ไหมลูก ถ้าดูดกันนะครับ มันจะเป็นพลังงานศักย์นะครับ ลูกหนูต้องจำนะ พลังงานศักย์นะครับ พลังงานศักย์ครูเขียนพลังศักย์ ถ้าดูดกันคือพลังงานศักย์ครับ ถ้าอิเล็กตรอนมันเคลื่อนที่นะครับ เราจะเรียกมันว่าพลังงานจลน์นะครับ พลังงานจลน์ ทีนี้ครับ เมื่อเป็นพลังงานจลน์เสร็จปุ๊บ ถ้าเราสุมไฟให้มันครับ ยิ่งสุมไฟเข้าไป นึกถึงคนลูก ถ้าโดนความร้อนเข้าไปมันจะอยู่นิ่งๆได้ไหมครับ อยู่นิ่งไม่ได้ครับ ดังนั้นเปรียบการให้ความร้อนก็เปรียบการให้การเพิ่มพลังงานจลน์นะครับ พลังงานจลน์เข้าไปนะครับ พลังงานจลน์เข้าไปเสร็จปุ๊บ อิเล็กตรอนก็จะเกิดอะไรขึ้นลูก ถ้ามีพลังงานสูงขึ้น อิเล็กตรอนก็จะเกิดการเคลื่อนที่ครับ เคลื่อนที่ออกไปนะ เพราะพลังงานศักย์เนี่ยจะตรงข้ามกับพลังงานจลน์ ถ้าพลังงานศักย์มากจะยึดได้ดี วัตถุจะอยู่นิ่ง อิเล็กตรอนจะอยู่นิ่ง แต่ถ้าพลังงานจลน์มากนะครับ อิเล็กตรอนก็จะเกิดการวิ่งหรือการสั่นมากขึ้น เลยทำให้ระยะห่างมันน้อยมันมากขึ้นไปนั่นเองนะครับ เปรียบเทียบใหม่ให้เห็นภาพลูกหนูดูตรงนี้นะครับ โปรตอนกับอิเล็กตรอนมันดูดกัน การดูดคือศักย์ครับ ศักย์ ทีนี้ครูถามก่อน ศักย์แรกกับศักย์สอง ศักย์อันนี้คือหมายเลข1 ตัวนี้คือหมายเลขที่2 ใครดูดได้ดีกว่ากันนะครับ ใครดูดได้ดีกว่า หมายเลข1ดูดดีกว่านะครับ หมายเลข1ดูดดีกว่าเนาะ เพราะมันมีระยะการดูดที่ใกล้กันนะครับ ถ้าดูดดีแสดงว่าอยู่ใกล้ ถ้าดูดไม่ดีแสดงว่าอยู่ไกลนะครับ ทีนี้ดังนั้นตรงนี้เขาจะเรียกว่าศักย์สูง ส่วนพลังงานจลน์ครับ จะตรงข้ามกับพลังงานศักย์ครับ อันนี้จะเป็นจลน์ต่ำนะครับ ตัวนี้คือจลน์ต่ำ ส่วนตัวนี้ครับ ถ้ามันเป็นศักย์ต่ำ ศักย์ต่ำนะครับ ตัวนี้พลังงานจลน์จะสูงนะลูก จลน์จะสูงนะครับ จลน์จะสูง ในลักษณะประมาณนี้นะครับ ซึ่งในทางการเรียนนะ เราจะเรียนอยู่ในฟิสิกส์บทที่4นะครับ บทที่4 หลังจากเรียนกฎของนิวตันเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้เรียนงานและพลังงานนะครับ และพลังงานนะ ที่เราจะได้เรียนเกี่ยวข้องกับพลังงานศักย์พลังงานจลน์ ตรงนี้ครับครูจะพาให้พวกหนูได้เรียนหลังจากเรียน บทการเคลื่อนที่ของนิวตันเสร็จก่อนนะลูกในของฟิสิกส์นะครับเดี๋ยวค่อยเรียนงานและพลังงานนะครับ ทีนี้ก็มาอธิบายต่อครับเมื่ออิเล็กตรอนได้รับพลังงานจลน์เข้าไปอิเล็กตรอนก็จะมีการเคลื่อนที่สูงขึ้นและตรงนี้ครับมันจะทำให้เกิดสีขึ้นมา เกิดเส้นสีสเปกตรัมนะครับตรงนี้ สเปกตรัมขึ้นมา โดยครูจะขออธิบายครับการเกิดสีเส้นสเปกตรัมนะครับเด็กๆลองจำลองในลักษณะประมาณนี้ลูกปกติอิเล็กตรอนอยู่เฉยๆของมันครับอิเล็กตรอนอยู่เฉยๆหรืออยู่วงโคจรแบบนี้อยู่เฉยๆนะครับเราจะเรียกว่าอยู่เฉยๆนะ เนี่ยแบบนี้คือเฉยๆเมื่อมันอยู่เฉยๆเสร็จปุ๊บเราจะเรียกตรงนี้ว่าสภาวะพื้นครับสภาวะพื้น คือสภาวะที่อยู่เฉยๆไม่มีการทำอะไรทั้งสิ้นครับตรงนี้เปรียบเสมือนไม่มีแรงมากระตุ้นหรือพลังงานเป็นศูนย์นั่นเองทีนี้เมื่ออยู่ในสภาวะพื้นเสร็จปุ๊บตามแบบจำลองของรัตเทอร์ฟอร์ดนะครับจะมีเพียงแค่ชั้นเดียวนะครับอันนี้คือชั้นอิเล็กตรอนนะชั้นอิเล็กตรอนนะครับผลปรากฏว่าครับโบครับได้ทำการทดลอง อัดตัวนี้ครับอัดพลังงานครับอัดพลังงานจลน์ พลังงานจลน์หรือสุมไฟให้พลังงานจลน์สุมไฟให้ธาตุนี้ครับธาตุแรกที่เขาใช้คือเลือกธาตุไฮโดรเจนครับใน H11 นะครับเพราะไฮโดรเจนมันมีอิเล็กตรอนแค่ตัวเดียวนะครับเราจะได้ดูว่าถ้ามันมีชั้นเดียวนะครับถ้ามันมีชั้นเดียวอิเล็กตรอนตัวนี้ก็จะวิ่งขึ้นไปตรงนี้แล้วก็จะวิ่งลงมากลับมาที่เดิมการวิ่งลงมากลับมาที่เดิมนะครับจะก่อให้เกิดสีเดี๋ยวอธิบายก่อนเมื่อเราอัดพลังงานเข้าไปครับอิเล็กตรอนก็จะ เคลื่อนที่จากสภาวะพื้นนะครับกลายไปอยู่ชั้นต่อไปเขาจะเรียกสภาวะตรงนี้ว่า สภาวะกระตุ้นนะครับสภาวะกระตุ้น เมื่ออยู่ในสภาวะกระตุ้นสักพักนะครับเราไม่ชอบสภาวะกระตุ้นครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้จะชอบอยู่ในสภาวะพื้นไม่ต้องดิ้นรนหรืออะไรอยู่เฉยๆนะครับความสบาย ก็จะเกิดการคายพลังงานออกมานะครับคายพลังงาน ขอย้อนกลับไปครับถ้าอัดพลังงานจลน์ให้ครับดังนั้นอิเล็กตรอนที่อยู่ สภาวะพื้นไปอยู่ในสภาวะกระตุ้นมันจะเกิดการดูดพลังงานจลน์เข้าไปครับมันเลยทำให้เกิดอยู่ในสภาวะกระตุ้นนะครับ ทีนี้เมื่ออยากอยู่จากสภาวะกระตุ้นกลับมาเป็นสภาวะพื้นต้องเกิดการคายพลังงาน พลังงานที่คายออกมานี้ครับจะคายออกมาในรูปของพลังงานแสง ซึ่งแสงนะครับแสงตัวนี้ก็จะออกมาได้ในลักษณะประมาณคายมากก็เป็นสีม่วงคายน้อยก็เป็นสีแดงนะครับถ้าคายมากๆๆก็เป็นสีม่วงเข้มจัดเลยในลักษณะประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นตรงนี้จะก่อให้เกิดแสงนะลูกคายมากคายน้อยก็เรียงเลยตามระดับพลังงานนะครับคายมากเป็นอะไรครับลูกถ้าคายมากเป็นสีม่วงเนาะเพราะม่วงนะครับมีพลังงานมากถ้าคายน้อยก็เป็นสีแดงนะครับอันนี้คือความรู้ที่เราจำไปเมื่อกี้เราจะได้ใช้นะครับลูก หันกลับมาครับ เมื่อคายพลังงานผมมันก็ต้องมีแสงถูกไหมครับลูก ดังนั้นอิเล็กตรอนมันมีตัวเดียว ตัวนี้มันมีชั้นเดียว การคายพลังงานก็มีรูปแบบเดียวถูกไหมครับ ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงในลักษณะชั้นเดียวตัวนี้ ดังนั้นมันจะต้องมีแสงกี่แสงลูก ถ้าคายมีแบบอย่างเดียว ต้องมีแค่1แสงนะครับ เมื่อมี1แสงก็มีแค่1สีถูกไหมลูก ดังนั้นมันต้องมีแค่1สี แต่การทดลองของโบครับ การทดลองของโบปรากฏว่ามันไม่ได้มีแค่สีเดียว มันมีหลายสีครับ มันมีหลายสีเนาะนี่ อย่างเช่นในหัวข้อต่อไปครับ ในหัวข้อต่อไป สเปกตรัมของไฮโดรเจนครับลูก ซึ่งเขาบอกว่ามันมองเห็นได้ตั้ง4สีหรือ4เส้นเลย เส้นแรกคือมีความยาวคลื่นเท่านี้ เท่านี้ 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 ถูกไหมครับ และมีอีกเส้นหนึ่งที่มองไม่เห็นนะครับลูก และยังมีอีกเส้นหนึ่งที่มองไม่เห็นนะ ดังนั้นมองเห็นได้1บวก1มองไม่เห็นนะครับ ดังนั้นไฮโดรเจนมันจะมีจริงๆคือ5เส้นนะลูก มี5เส้นนะครับ ความรู้นี้คือจะต้องไปทำข้อสอบแล้วถึงจะได้รู้นะลูกว่ามี5เส้นนะครับ และ4เส้นที่มองเห็นตัวนี้ใครมีความยาวคลื่นสั้นที่สุด 410 ตัวนี้จะมีพลังงานสูงที่สุดครับ มีพลังงานสูงสุดนะ ดังนั้นไฮโดรเจนมีแค่อิเล็กตรอนเดียว แต่มันสามารถมีได้หลายสี โบก็เลยบอกว่ามันไม่ได้มีแค่ชั้นเดียวแล้วแหละ แบบจำลองอะตอมที่ถูกมันจะต้องทำแบบนี้ครับ นี่คือสภาวะพื้นศูนย์นะครับ และอิเล็กตรอนอยู่ตรงนี้ นี่คือชั้นที่1นะครับ เกิดไปตรงนี้คายออกมา นี่คือแสงสีที่1 ถ้าเป็นแบบนี้ คือมาคายออกมาตัวนี้เป็นแสงสีที่2 แบบนี้คายออกมา ก็จะเป็นแสงสีที่3 อันนี้คายออกมา ก็จะเป็นแสงสีที่4 และอันนี้คายออกมาก็เป็นแสงสีที่5 ในลักษณะประมาณนี้ ดังนั้นโบก็เลยบอกว่ามันสามารถมีได้หลายๆชั้นไม่มีที่จำกัดแน่นอนนะครับ มีได้หลายๆชั้น ซึ่งสีแต่ละอย่างนะครับ จะขึ้นอยู่กับการเคลื่อนที่ลงมา เช่นตัวนี้เคลื่อนมาแค่ชั้นเดียว ก็จะมีพลังงานน้อยที่สุด ถ้ามีพลังงานน้อยที่สุดก็จะเป็นสีแดง แต่ตัวนี้ครับ มีการเคลื่อนที่ผ่านมา1ชั้น 2ชั้น 3ชั้น 4ชั้น 5ชั้นนะครับ มีการเคลื่อนที่5ชั้น ตรงนี้พลังงานเยอะก็จะเป็นสีม่วงนั่นเองนะครับ ดังนั้นความยาวของการเคลื่อนที่ตัวนี้ก็จะสื่อถึงระดับพลังงานนะลูกว่ามันจะเป็นพลังงานแล้วมันจะเป็นสีอะไรนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีสูตรมาให้คำนวณพลังงานนะลูกว่าคายออกมาเท่านี้จะเป็นสีอะไรนะครับ ซึ่งสูตรที่ใช้ก็มีสูตรอะไรบ้างที่เราเรียนไปเมื่อกี้คือ E เท่ากับ h nu นะครับ แล้วก็ e nu เท่ากับ c ส่วน lambda แล้วก็ e เท่ากับ h nu ส่วน lambda นะครับ ตัวนี้เราจะได้ใช้นะลูก ได้ใช้นะครับ h c ส่วน lambda โอเค ประมาณนี้ครับลูก และทีนี้ทริคหนึ่งที่ชอบออกข้อสอบแล้วโดนหลอกบ่อยๆ หนูจำให้ดีนะครับ นี่เขาเรียกชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 ชั้นที่ 4 ชั้นที่ 5 ชั้นที่ 6 ชั้นที่ 7 อะไรไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้มันมีทริคอยู่ว่า ชั้นแรกจะกว้างที่สุดนะครับ ชั้นต่อไปความกว้างจะลดลง ลดลง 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 และจะเริ่มชิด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 กันไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นจำไว้ว่าชั้นแรกกว้างที่สุดนะครับ ระหว่างชั้นที่ 0 กับชั้นที่ 1เนี่ยกว้างที่สุดตอนนี้ก็จะเริ่มแคบลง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  เน้นย้ำครับ ยิ่งสูงยิ่งแคบนะครับ ยิ่งสูงยิ่งแคบ ยิ่งแคบ อันนี้คือต้องจำให้ดีจำให้แม่นเลยนะ อันนี้คือทริคส่วนตัวที่หนูจะต้องทำความเข้าใจให้ดีนะครับ โอเค กลับไปหน้าเมื่อกี้ครับ การมองเห็นสีของเนื้อสารนะครับ สีของเนื้อสาร ก็คือ อันนี้จะพูดถึงหลักของแสงนะครับขอจะสรุปในหน้านี้ให้ เช่น หนูจำไว้นะลูก หนูเห็นใบไม้นะ หนูเห็นใบไม้ ใบไม้หนูเห็นเป็นสีอะไรเอ่ย ใบไม้หนูเห็นเป็นสี ตาหนู เห็นเป็นสี เขียวถูกไหมครับ ตาหนูเห็นเป็นสีเขียวนะครับ ดังนั้นใบไม้ตัวนี้ครับ จะดูดกลืนแสงแสงขาว แสงขาวมีกี่สีลูก 7 สีถูกไหมครับ แสงขาวมี 7 สี แต่เมื่อเห็นแสงขาวไปใส่ใบไม้และใบไม้กระเด็นเข้าตาเรา นะครับ แสงจากใบไม้กระเด็นเข้าตาเรา ตาเรามองเห็นแค่สีเขียว ดังนั้นใบไม้จะดูดสีอะไรบ้าง ดูเขาบอกนะ ไปบอกนะ เขาบอกว่า เช่น ถ้าตัวนี้เห็นเป็นสีม่วง แสดงว่าตัวนี้ดูดแสงทุกสี ดูดสีอื่นไว้หมด ยกเว้นสีม่วง เลยทำให้สีม่วงมาเข้าสู่ตาเรา ดังนั้นถ้าเราเห็นสีเขียว แสดงว่าใบไม้ดูดทุกสี ใบไม้ดูดทุกสี ยกเว้นสีเขียว มันเลยทำให้ตาเราเห็นสีเขียว ดอกจันไว้ตรงนี้เราเห็นสีอะไร แสดงว่าสารนั้นไม่ดูดสีนั้น เราเห็นสีอะไร เราเห็นสี อะไร แสดงว่า สารนั้นหรือสิ่งของนั้นน่ะ สิ่งนั้น ไม่ดูดสีนั้น สีนั้นนั่นเองนะครับ อันนี้คือจะต้องเขียนสรุปเอานะ จบในหัวข้อนี้ครับ จบในหัวข้อนี้เลย พอได้ไหม พอได้เนาะ ทีนี้ลองไปดู ลักษณะประมาณนี้ เดี๋ยวขอดูข้อสอบก่อนแล้วกันว่าข้อสอบจะทำได้แค่ไหนถ้าสอนแค่นี้นะครับ ขอดูข้อสอบก่อนตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ ในเรื่องความรู้ของเมื่อกี้ตัวนี้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ตัวนี้ครับ ใช้ได้ตัวนี้ใช้ได้ตัวนี้ถึงข้อ 86 เลย ข้อ 88 ก็ใช้ได้ ข้อ 90 ก็ใช้ได้นะครับ มันจะเริ่มคำนวณข้อที่ 91 นะลูก ดังนั้นหนูฟังแล้วหนูทำถึงข้อ 90 เลย ตามความรู้ที่ครูอธิบายเมื่อกี้จากข้อ 74 นะครับ 74 ถึง 90 มีทั้งหมดอยู่ 15 ข้อ เดี๋ยวครูจะเฉลยในตอนต่อไป หลังจากเฉลยในตอนต่อไปแล้วครูก็จะอธิบายต่อเรื่องของการคำนวณนะครับ เรื่องของการคำนวณ อุ้ย อันนี้มันก็ได้เริ่มคำนวณแล้วนี่ หนูไม่ต้องทำข้อ 87 นะ ข้อ 87 เป็นคำนวณนะครับ อันนี้เป็นคำนวณแล้วที่เหลือไม่ได้คำนวณสักอันเลยนะครับ ไม่ได้คำนวณสักอันเลยนะลูก เริ่มคำนวณที่ข้อ 90 นะครับ หนูทำตั้งแต่ 70 76 74 ถึง 90 โอ้มี 17 ข้อ 17 ข้อ ลบออกไป 1 ข้อคำนวณก็เหลือ 16 ข้อ โอเค น่าจะได้ และครูก็บอกทริคตัวหนึ่งไว้เลยว่า หน้าเมื่อกี้ไปไหน ทริคตัวหนึ่งไว้เลยว่า หนูดูนะ สีของธาตุ เช่น ธาตุกอไก่ อันนี้คือธาตุกอไก่ กอไก่มีสเปกตรัมอยู่ 10 เส้น 10 เส้นนะ 10 เส้น เวลาไปเผาอ่ะ เวลาเอาไปเผาแล้วก็เอาไปส่องเส้นสเปกตรัม มันจะออกมาทั้งหมด 10 เส้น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  แล้วเวลาตาคนเรามองเห็นนะลูก ตาคนเรามองเห็นเส้นตัวนี้มันเส้นเล็กมาก เส้นเล็ก เส้นเล็กมาก แต่ละเส้นน่ะเล็กมาก ตาคนเราก็จะมองเห็นภาพรวมเลย อันนี้เอาทั้ง 10 เส้นมารวมสีกัน รวมสีกัน ถ้ารวมได้สีอะไรตาเราก็จะมองเห็นสิ่งสิ่งนั้น ตาเราก็จะมองเห็นสิ่งสิ่งนั้น ตาเราก็จะมองเห็นสิ่งสิ่งนั้นนะครับ อันนี้คือบอกคำใบ้ไว้ให้ แล้วก็คำใบ้อีกอันนึงที่เราจะได้อีกก็คือ โลหะชนิดเดียวกัน เดียวกัน เส้นสเปกตรัมต้องเหมือนกัน เส้นสเปกตรัมต้องเหมือนกัน และสีของโลหะเวลาเผาต้องเหมือนกัน ต้องเหมือนกัน นี่คือคำใบ้ก่อนที่ไปทำโจทย์นะครับ เวลาไปทำโจทย์เสร็จแล้วครูจะเฉลย มันก็จะได้ทริคในการทำข้อสอบอีก ที่มันไม่มีอธิบายในหนังสือเลย มันต้องไปทำข้อสอบมันถึงจะได้นะครับ ดังนั้นฝากไว้ด้วยนะ การบ้านคือ 74 ถึง 90 ข้ามไป 9 ข้อหนึ่งคือข้อที่ได้คำนวณนะครับ เดี๋ยวจะมาเฉลยในตอนต่อไป โอเคนะ ตอนต่อไปก็จะสอนเรื่องการคำนวณแล้วก็จะปล่อยให้ทำโจทย์เล่นๆต่อ โอเคนะครับ